สวัสดีจ้าทุกคน สวัสดีรอบค่ำจ้าทุกคน ชวนมากินอาหารเย็น วันนี้ได้อะไร ข้าวนี่จ้ะทุกคน สองทัพพีจ้ะทุกคนเนาะ ทัพพีหนึ่งกลัวไม่อิ่มจ้ะ แล้วก็มีปลา ทุกอย่างทุกคน น้ำจิ้มแจ่วจ้ะ น้ำจิ้มแจ่ว แล้วก็มีนี่ สลัดหนึ่งครึ่งหัวจ้ะทุกคน แล้วก็นี่จ้ะ มีแครอทจ้ะ หัวหอมแดงจ้ะ พริก ก็ผักชีจ้ะ Rote Zwiebeln, Karotten und Koriander ใช่ไหม พูดถูกไหมทุกคน ไม่ได้พูดนานเนาะ ไม่ได้พูดภาษาเยอรมันนานเนี่ยลืมแล้วทุกคน ทุกครั้งจะพูดคุยกับเพื่อนแล้วก็กับคุณลุงเนาะจ้ะเนาะ นี่ โอ้โห ลืมไปเยอะแล้ว จะขอเปิดมือนะจ๊ะวันนี้ขออนุญาตกินมือจ้ะทุกคน ชิมปลาดุกย่างก่อน ดุกย่างตัวใหญ่ๆ เลยทุกคน ซื้อมาตั้งแต่ไปตลาดนัดอะทุกคน แช่ตู้เย็นไว้จ้ะ ยังเหลือกบย่างอีกสองตัว ไม่รู้จะทำอะไรกินนะทุกคน ดูก้างดีๆ ก่อน เดี๋ยวก้างจะติดคอเด้อพี่น้องจ้า โอ้ย นั่งไกลพัดลมร้อนที่นี่ วันนี้ไม่ได้เปิดแอร์จ้ะ เพราะว่า เห็นอากาศมันเชิงเย็นๆ แล้วจ้ะเนาะ น้ำจิ้มแจ่วใส่พริกเม็ดด้วย สูตรแซ่บคือบีบมะนาวลงไปจ้าทุกคน หั่นพริกเป็นเล็กน้อยจ้ะ นี่แซ่บ ถ้ากินกับปลาจ้ะ ราดลงไปเลย เราจะกินแบบว่า ยำมือแล้วจ้ะเนาะ นี่แบบนี้เลยจ้ะ แบบโบราณจ้ะทุกคน กินแบบโบราณ มาเด้อ คำใหญ่ๆ มาพี่น้อง โอ้ย ลูกๆ มานั่งรอแล้ว ผักสด ผักชีทุกคน โซ้ยมือเลยจ้ะ โซ้ยมืออย่างนี้เลย มาเด้อ พริกเม็ดเนาะ ขึ้นจมูกปี๊ดปี๊ด คนย้ำมือเลยจ้ะ ยกจานขึ้นมาพร้อม นี่ กินแบบนี้มันถึงแซ่บ ถึงซวงเด้อ พี่น้องเด้อ มา ลูกชายทำอะไรลูก เกาเก้าอี้ ลูกชายมาขอปลา ลูกชายชิโร่ชอบกินไก่ เอามา กินเลย กินไปด้วยกัน สองไม้สองมือแล้ววันนี้ทุกคนเอ้ย ชิมให้ดูนิดนึงจ้ะเนาะ คำใหญ่ๆ เนาะนี่ เนื้อเยอะๆ เลย ก่อนเลย สองไม้สองมือ ขออภัยด้วยจ้ะ มองเห็นไหมเนาะ เนาะ กล้องมันอยู่ไกลมองไม่ค่อยเห็นจ้ะ น้องแซ่บ ผักกรอบๆ สลัด ผักชี หอมแดงทุกคน แบบนี้เลยจ้ะ จะกินแบบนี้เลยเนาะ คำใหญ่ๆ เลยเนาะทุกคนเนาะ มาเด้อ ทุกคน ผักใส่ก่อน แซ่บ ฉุนอร่อยทุกคน หอมแดง หวานแล้วก็เผ็ดจ้ะ Rote Zwiebeln ทุกคน ขึ้นจมูก ทุกคน ปลาดุกย่างนะจ๊ะ นี่ไม่มีใครชอบกินเลยจ้ะ คุณลุงก็อยู่ก็ไม่กินจ้ะปลาดุกแม่ไม่เคยกินเลยจ้ะ Tiger gehen unten. Unten. ลง ทุกคนเห็นไหม ปลา แจ่วราดลงไป คุกเข่าด้วยเนี่ยพี่น้อง มาเด้อ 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 แซ่บเด้อ สีแดงนี่ เผ็ดแน่นอนทุกคน ไม่อ้วนได้ยังไงพี่น้องเอ้ย กินของแซ่บ กินข้าวแซ่บ พริกเม็ด โอ้ย อีกสองเม็ด ว้าย พี่น้องออกหู วาบวาบ แต่ว่าแซ่บ คำใหญ่ๆ ปลาเต็มนี่เลยจ้ะ กินข้าวน้อยๆ พี่น้อง กินผักเยอะๆ พริกเม็ด แจ่วเหยาะลงไป มันแซ่บเพราะว่าแจ่วเราเหยาะมะนาวด้วยนะจ๊ะ มันจะออกเปรี้ยวๆจ้ะทุกคน มันจะแซ่บ ปลาทุกคน พุงปลา ก้าง กินปลาต้องระวังก้าง จิ้มแจ่วลงไปเลยจ้ะ แซ่บ <coughs> มีก้าง กินปลาดุกก็ต้องระวังจ้ะทุกคน ก้างเยอะ ครึ่งตัวแล้วทุกคน เนื้อแบบหวานหวานจ้ะ ดุกย่างตัวใหญ่ เดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวลูกชายกินต่อ ลูกชายรอจ้ะ รออยู่สองหนุ่มนี่นั่งตรงข้างๆนี่ทุกคน เดี๋ยวเราเอาอีกนี่สองคำเลยจ้ะ เดี๋ยวที่เหลือ แบ่งลูกชายนะจ๊ะเนาะ มาคำใหญ่ๆ ผักชี แอบเหลืองแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเร็ว ขออภัยจากผมก่อน ไม่ได้มัด ไม่ได้หวีจ้ะ กระเซาะกระเซิงมาจ้ะพี่น้องเอ้ย ขออภัยด้วยไม่เรียบร้อย ทุกคนไม่ค่อยเรียบร้อยจ้ะพี่น้อง <laughs> ผักชี อ่ะ น้ำใหญ่ๆแบบนี้ ลูกชายนั่งข้างๆรอ หัวหอมหวาน หางมันก็อร่อยเลยพี่น้อง กรอบ กินตรงหางมัน แล้วนั่นเนื้อเหลือไว้ให้ลูกชาย เพราะว่าอิ่มแล้วเนี่ยทุกคน หางกรอบ แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย กินผักเยอะๆ สลัด ทุกคนขออภัยเด้อ เลอะเทอะ คำใหญ่ เนาะ ลงไป ลอง เดี๋ยวมามีทำให้ ลูกชายมาบนโต๊ะ เนี่ยนะ อุ้นเถอะ เฮ้ย นั่งหาวบนโต๊ะเนาะ พี่น้องเอ้ย อีกสักคำหนึ่งจ้ะ ลูกๆ รอกินปลาพี่น้อง ไก่ แกะให้เขา เขามีอาหารทุกอย่าง ทั้งอาหารเม็ดทั้งอาหารกระป๋อง แต่ว่าเขาอยากชิมของเราทุกคน จีเหรอ นาย ไปลงไป ดูเถอะ ดูเถอะ พี่น้องเอ้ย พี่น้อง แซ่บ อันนี้เหลือลูก ลูกชาย แกะให้ลูก ทุกคน ลาไปก่อนจ้า พบกันใหม่จ้าทุกคน บ๊ายบาย อร่อยมาก ข้าวคลุกน้ำพริกกับปลากับผัก อย่างนี้แซ่บ ไปก่อนจ้า